กีฬาของเราวันนี้เราทุกคนก็เล่นได้ดีมากนะครับวันนี้ทุกคนก็เสียใจมากกับเกมการแข่งขันนะครับเขาก็ ไม่คิดว่าจะแพ้นะครับเขาก็คิดเสมอแล้วก็สู้สุดชีวิตแล้วนะเต็มที่แล้วนะพวกผมก็ชื่นชมในหัวจิตหัวใจของเขานะครับทุกคนเนี่ยเต็มที่กันจริงๆในชีวิตนี่เกิดมาก็ไม่เคยเจอใบแดงเลย นี่ก็ครั้งแรกนะครับผมก็ยืนอยู่ผมก็เห็นว่ามีการกดเปลี่ยนตัวเพราะเราเตรียมตัวมาก่อนแล้วนะฮะแต่มันไม่ขึ้นโชว์ที่กรรมการผมก็ไม่เข้าใจว่ามันไม่ขึ้นโชว์ผมเดินไปถามกรรมการว่าทำไมไม่ขึ้นโชว์ นะมันคือตกใจแล้วมันเสียโอกาสเราอะนะครับเรากำลังจะเป็นแต้มแล้วเรากำลังจะทำแต้มได้นะครับมันเป็นยุทธศาสตร์ของเรา แล้วผมโดนใบแดงสองครั้งเนี่ยมัน มันไม่น่าเชื่อเลยนะ คือสุดท้ายเนี่ยคือการโคชชิ่งของผมเนี่ย เหมือนกับว่าผมแจกแต้มให้เขานะนะสองแต้มเลยเนี่ยแล้วก็ทำให้ทีมแพ้เนี่ยผมรู้สึกเสียใจมากนะครับคือผมพยายามที่จะเตือนประธานฝ่ายจัดการแข่งขันแล้วว่าระบบนี้มันไม่น่าจะ work นะครับเทคโนโลยีตัวอะไรต่างๆเหล่านี้ มันเป็นตัวที่จะ ทำให้มีการ เอาเปรียบกันเกิดขึ้นได้นะหลายทีมผมก็เห็นนะโค้ชผู้ช่วยโค้ชเขาก็กดไปแล้วมันไม่ขึ้นอย่างเงี้ยคือเขาไม่เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนนะเราก็ต้องต้องแข่งขันไปนะครับคือเราต้องยอมรับอ่ะนะครับว่า ในระบบนี้คือยังไงก็ต้องแข่งเอาชนะให้ได้อะนะครับ